สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง prampram video ต้องมี Charger อาร์ ที Fast Furious เจ็ด อ่ะโอเคครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาใช้ Easy Protect ในการช่วยดูแลกับรถโมเดลคันนี้กันเลยนะครับ ฉีดลงไปเลย แล้วก็เช็ดครับ อ่ะโอเคครับ มาแจ่มกันเลยทีเดียว เงาเวฟโอเคครับ โดยรวมแล้วครับ ดูภาพรวมแล้วคันนี้ก็ไม่ต่างอะไรมากจาก Fast ภาคแรกนะ แต่จุดที่ต่างเลยนะครับ อย่างที่บอกไป นั่นคือล้อและกระจังหน้านะครับ ก็ประมาณนี้แหละ มาเริ่มดู detail จากฝั่งซ้ายกันเลยนะครับ เส้นสายของตัวรถนะครับ ความโค้งมนของตัว body ดูดีนะครับ ให้มาเหมือนเลย มีเส้นสันตรงประตูตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ decal อาร์ ที ตรงนี้ มีมือจับเปิดประตูนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมทรงกลมนะครับ มีกระจกตรงนี้มาให้ แต่ตรงนี้นะครับก็ไม่มี shape ของซุ้มล้อนะครับ ความโค้งเว้าในส่วนตรงนี้ดูดีนะ เหมือนเลยแหละ ส่วนตรงนี้นะครับก็มี detail ของฝาเติมน้ำมันมาให้ด้วย เป็นสีเงิน detail สวยมาก โอเค มาที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งขวา detail ก็ไม่ต่างอะไรจากฝั่งซ้าย ก็จะไม่มีกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ เหมือนกันกับในหนังเลยนะ และก็ที่ล้อเลยที่เป็นจุดสังเกตที่ผมบอก ล้อเป็นโครเมียมนะครับ ก้านแม็ก detail เหมือนกันเลยนะ สวย มาดูที่ด้านหน้ากันเลยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับตัวกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมทั้งแผงกันเลย ในหนังก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับ Charger ใน Fast เจ็ด ส่วนไฟหน้าใครที่สงสัยนะครับ มันจะอยู่ภายในตัวกระจังหน้านี่แหละ แสงสว่างก็จะสาดทะลุออกมาเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับมี decal อาร์ ที ช่องอากาศตรงนี้ไฟตัดหมอกทั้งสองฝั่ง ขึ้นไปบนฝากระโปรงกันเลยนะครับ โดดเด่นเลยกับ supercharge ที่ตั้งตระหง่านสะดุดตากันมากๆเลยทีเดียว detail สวยมากดีละเอียดยิบเลย เส้นสายบนฝากระโปรงนะครับ ดีเลยทีเดียว มีสันตรงกลางตรงนี้มาให้ด้วย ถัดมาอีกหน่อยนะครับ ตรงนี้ก้านปัดน้ำฝนนะครับ แต้มเป็นสีเงินมาให้ แล้วก็มีช่องลมตรงนี้มานะครับ บนหลังคาก็เรียบเรียบไม่มีอะไรนะครับ และมาที่ฝั่งด้านท้ายด้านหลังกันเลย ที่ไฟท้ายนะครับ จะแต้มสีแดงลงไปที่ตัว body เลยนะ shape ของไฟท้ายจะติดอยู่กับตัว body เลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางตรงนี้นะครับ มี detail ของรูกุญแจมาให้ด้วยแจ่มมากกันชนท้ายยาวนะครับ สีโครเมียม ช่องติดป้ายทะเบียนตรงกลาง และท่อไอเสียออกซ้ายขวา แต่ในหนังนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท่อออกฝั่งไหน ที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็จะเรียบๆเลยนะ ไม่ได้ติดตั้ง part อะไรมา ภายในฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็จะว่างแบบนี้นะ อ่ะเข้ามาดู interior กันเลยนะครับฟับอ่า ซึ่งในหนังนะครับก็ custom ไปเยอะแน่นอนมี roll bar ด้วยรอบคันเลย แต่ในโมเดลนี้นะครับยังคงความเดิมทุกอย่างภายในห้องโดยสาร แต่รายละเอียดความเดิมนี้แบบดีมากๆเลยนะ ที่แดชบอร์ดนะครับเป็นทรงยาว พวงมาลัยก็จะดูเป็นการยกหน่อย เบาะเดิมนะครับ ดูทรงแล้วท่าจะนิ่มน่าดู แล้วก็แป้นด้านล่างนะครับ ก็เป็นโครเมียมมาให้ มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ที่ตัวเกียร์นะ ทรงเกียร์เท่มาก เป็นเป็นโครเมียมตรงนั้นนะเห็นเห็นอยู่นะ ที่เบาะแถวสองนะครับ ก็มี detail นี้มาให้ด้วย โอเค คันนี้ฝากระโปรงไม่ได้ติดกับตัว body นะ สามารถยกขึ้นได้แบบนี้กันเลยทีเดียว อ่ะ วางไว้ก่อน อ่า เนี่ยนะครับ ภายในห้องเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เมื่อเปิดออกมานะ สวยงามมาก แจ่มใช่ไหมล่ะ กับ Supercharger ที่ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ กับคันนี้ ตรงนี้ก็มี detail ของคันหน้านะครับ โอเค เรามาดูที่ด้านล่างกันเลยดีกว่านะ ก็จะระบุ number ของรถไว้ตรงนี้นะครับ เป็น เก้าเจ็ดศูนย์ห้าเก้า Scale หนึ่งต่อยี่สิบสี่ Made in China โลโก้ Jada Toys อยู่ อ่ะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับสำหรับ Charger คันนี้นะครับ ก็เป็นโมเดลที่สวยมากอีกหนึ่งคันที่น่าเก็บนะ ผมว่า และตัว Charger Fast หนึ่งที่เป็นไฟหน้ากลมอ่ะ อันนั้นก็ยิ่งน่าเก็บใหญ่ ได้ยินว่าหายากนะ <laughs> โอเค ใครอยากได้แบบนี้นะครับ ที่จะประกอบเองแล้วออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็แถมตัว figure มาให้แบบนี้นะครับ สวยๆกันเลยนะสำหรับเซตนี้ หรือใครอยากได้แบบเดี่ยวๆ เฉพาะคันและแบบแพ็คคู่กับ Supra คันส้ม ก็มีให้เลือกแบบนั้นมาให้เหมือนกันนะ ชอบแบบไหนก็ไปจัดกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาถ่ายรูป Charger คันนี้กันเลยดีกว่า มาชมกันเลยครับ
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.
โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคันนี้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้เยอะๆด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ผมจะรีวิวรถคันไหนมาติดตามชมกันให้ดีนะครับ มาติดตามสีปกช่องกันนะครับ มาลุ้นว่าใช่รถที่อยู่ในใจของคุณกันหรือเปล่า โอเคสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ เจอกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ